มองหางานเสริมเข้ามา ซึ่งก็ได้มาเจอกับ เจ็ดสองสี่ Affiliate ผลตอบแทนที่ได้นะคะ ก็พี่นิดสามารถทำยอดได้ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะคะทำให้มีรายได้จากกระเป๋าหนึ่งที่เป็นเงินเดือนแล้วก็เพิ่มมาอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้มาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของเราตรงนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นิด วิลาวัลย์ โรจน์ปัญญากิจนะคะ อายุ สี่สิบหก ปี ปัจจุบันนี้พักอยู่ธนบุรีจังหวัดกรุงเทพค่ะ ตอนที่ทำงานประจำเราก็อยากที่จะหารายได้เสริมนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็มาทำธุรกิจส่วนตัวกับเพื่อนนะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราไม่มีเวลาในเรื่องของการดูแลธุรกิจก็ปล่อยให้เพื่อนดูแล สุดท้ายเนี่ยก็เกิดปัญหานะคะทำให้ธุรกิจต้องปิดตัวลง แล้วก็เราก็หมดค่าใช้จ่ายกับตรงนั้นทำให้มีภาระหนี้สิน ช่วงนั้นเนี่ยก็ประกอบกับมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวด้วยทำให้ต้องออกมารักษาตัวเองนะคะ อยู่ระยะหนึ่ง ปัจจุบันนี้นะคะพี่นิดทำงานอยู่โรงงานตรงอ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะคะ เป็นโรงงานที่เกี่ยวกับทำเครื่องครัวสแตนเลสนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบก็คือดูแลในเรื่องของระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ เก้าพัน และ หมื่นสี่พัน ค่ะ ก็มองหางานเสริมเข้ามา ซึ่งก็ได้มาเจอกับ เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานเรามากเลยนะคะ ไม่ได้มารบกวนงานประจำที่เราทำอยู่ แล้วก็ทำให้มีรายได้จากกระเป๋าหนึ่งที่เป็นเงินเดือน แล้วก็เพิ่มมาอีกกระเป๋าหนึ่ง ซึ่งก็ได้มาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของเราตรงนี้ด้วยค่ะ ผลตอบแทนที่ได้นะคะ ก็พี่นิดสามารถทำยอดได้ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็ปัจจุบันเป็นสมาชิกระดับ สาม นะคะ มีสมาชิก Affiliate ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะคะ แล้วก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆค่ะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มาสมัคร เจ็ดสองสี่ Affiliate กันเยอะๆนะคะ ระบบทำงานง่ายมากๆ แค่คุณแชร์ลิงก์โพสต์ไปยังสื่อโซเชียลมีเดีย เป็นการใช้ระบบทำงานแทนเรานะคะ ไม่กระทบกับงานประจำที่เราทำอยู่เลย และสำหรับสมาชิกที่มีลิงก์ เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ตลอด เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทาง เจ็ดสองสี่ Affiliate เองก็จะมีการจัดคอร์สอบรมนะคะ สมาชิกเนี่ยสมัครเข้ามาก็สามารถที่จะฟังซ้ำได้ถ้าเกิดไม่เข้าใจนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ คิดว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จกับ เจ็ดสองสี่ Affiliate แล้วหรือยังก็คิดว่ายังนะคะ ยังมีช่องว่างทางด้านการตลาดทางประกันออนไลน์อีกมากนะคะ เรายังสามารถหายอดขายแล้วก็ยอดปิดสมัครสมาชิกให้กับ เจ็ดสองสี่ Affiliate ได้อีกมากค่ะ